โอ้ยชอบหมดเนี่ยไอ้แมนชอบหมดเนี่ยเดดหมชอบมากเลยเฮ้ยเดี๋ยววางเล่นเสซฟป่าวะเดี๋ยววางเล่นเสซฟป่าวผู้ายเฉยเดี๋ยววางเล่นเสซฟป่าวเชี่ยเป็นเพือซฟที่ว่าเชี่ยไม่รู้เลยถ้าเปิดหัวยให้โอเป็นเออเอาก็ลองดูก็ลองดูผมไม่ได้เป็นใช่เปล่า อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วโอ้นี่อืออ้โรวะชโข้าหจอ้โอ้อ้ไรวอ้โอ้อ้โห้้้าใจอยู่